สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเอฟซีทุกคน มาจ้า มากินข้าวเป็นเพื่อนแม่บัวค่ะ มื้อนี้แม่บัวทำทอดไข่ ทอดไข่ใส่แหนม ใส่ดอกทองอุไร ไข่ฟองเดียวค่ะ แหนมหนึ่งห่อ กับทอดปลา ทอดปลาสลิดแดดเดียว ปลาสลิดน้อยๆ ค่ะ แม่บัวเอามาตากแห้ง ตากแห้งแล้วก็ทอดกรอบๆ มาค่ะ หมู่กองไอ้น้อง เพื่อนเอฟซีทุกคน กินข้าวเช้ากับแม่บัวจ้า มื้อนี้ก็ยังหนาวคือเก่าค่ะ หนาวต้องได้ใส่เสื้อตัวหนาๆ เสื้อตัวนี้มันขี้ไล่ขี้เหร่แต่มันอุ่นค่ะ <laughs> มันมีขนข้างใน ไว้ใส่หน้าหนาว ไว้ใส่คลุม จ้า ทอดไข่ใส่แหนม มากินกับแม่บัว เมื่อตะกี้แม่บัวมีมาขายปลาอันนี้นะ ขายออกจากหนองโลละ 10 แต่ซุมื้อนี้ไปซื้อเขากิน ตกโลละ 50 บาทค่ะ เขามากองขายกองละ 20 รวมๆ แล้ว ซื้อ 50 บาทได้ประมาณโลนึง พอนึกถึงตัวเวลาตัวเองมี ขายออกจากหนองโลละ 10 ไม่เค็มค่ะ แม่บัวเฮ็ดบ่เค็ม ถ้าเค็มแล้วตากแดดแห้งๆ เอามาทอด มันบ่แซ่บ ต้องทำจืดๆ ไว้ค่ะ แล้วถ้าตากแดดเดียวนี้เอามาทอดนี่ต้องเค็ม มันถึงจะแซ่บ แต่มื้อนี้ก็แม่บัวก็ไปตากซ้ำอีกค่ะ ได้ระวังก้างค่ะ ต้องค่อยกิน ย่านถืกก้าง มื้อนี้รู้สึกหนาวกว่าเมื่อวาน แก้ไขบ่ได้หมาก็ดิ เวลาหมาผ่านหน้าบ้านก็รีบวิ่งไปเห่า เห่าเสร็จก็วิ่งเข้ามา ก็มายืนรออยู่ข้างล่างเนี่ยค่ะ มายืนรอว่าสิได้กินหยังน้อกับแม่มื้อนี้ วันไหนมีก็แบ่งให้เขากิน มื้อใดบ่มีก็กินอาหารเม็ดไปค่ะ อาหารเม็ดเป็นหลักอยู่แล้ว ทองอุไรแม่บัวเห็นเขากินสดๆ แม่บัวก็เลยคิดว่า เอามาทอดเหมือนดอกอัญชัน ปรากฏว่าติดขมค่ะ บ่แซ่บ มาทอดอีก ถ้าเป็นดอกอัญชันกับดอกแคเอามาทอดมันจะแซ่บค่ะ ทอดใส่ไข่ ซุปเมื่อคืนก็ยังอยู่ เอาไว้อุ่นกินค่ะ หน้ามันแพง สามต้น 10 บาท ต้นหอม หน้านี้มันถูก เป็นโจม แล้วค่ะ หมู่กองไอ้น้อง และเอฟซีทุกคน ลูกๆ หลานๆ กินข้าวเช้ากับแม่บัว ทอดปลาแดดเดียว ข้าวคั่วไข่ ใส่แหนม ใส่ต้นหอม พริกสด พริกสดก็ใส่ 3 เม็ด ย่านมันเผ็ด ลูกชายสุดหล่อของแม่บัวอยู่ทางหาดใหญ่ ไปเข้าสวนอีกละบ่ค่ะมื้อนี้ มาเด้อค่ะ น้องนัท น้องอาลี กินข้าวกับแม่บัว น้องก้อย น้องก้อย น้องอุ๋ย น้องวิ น้องวิสุภาพร น้องอ้อย น้องอ้อยอยู่ทางปทุมธานี น้องก้อยอยู่ทางเมืองตรังเลยค่ะ กินข้าวกับแม่บัว น้องอ้อยอยู่ปทุมธานี กินแล้วฟ้าวไปตากแดดค่ะ มื้อนี้บ่ได้สด มันหนาว ไว้ไลฟ์ตอนเย็นค่ะ ลูกสาวก็กินเผื่ออยู่เด้อค่ะ มาเด้อค่ะ น้องแหม่ม กินข้าวกับแม่บัว สวัสดีค่ะ จบคลิปก่อนค่ะ